นี่นะคะสำหรับคนที่สงสัยนะคะ ว่าหลังจากที่เซญ่ารู้แล้วว่าจานนั้นไม่ใช่ปูนิ่มผัดผงกะหรี่และเซญ่าได้กินจานปูนิ่มผัดผงกะหรี่ต่อไหมนะคะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ไม่ใช่ปูนิ่ม นี่นะคะสำหรับคนที่สงสัยนะคะ ว่าหลังจากที่เซญ่ารู้แล้วว่าจานนั้นไม่ใช่ปูนิ่มผัดผงกะหรี่และเซญ่าได้กินจานปูนิ่มผัดผงกะหรี่ต่อไหมนะคะ อันนี้คือคลิปเต็มนะคะ ที่เร่ง speed เพราะว่าตอนที่รอน้องเด็กเสิร์ฟเขาขึ้นมาเนี่ย ก็คือนานมากเลย ถ้ามองจากท้องฟ้าจะรู้เลยว่าตั้งแต่ฟ้าสว่าง จนฟ้าเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะคะ คือเซญ่าก็นั่งรอเรื่อยๆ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 นะคะ คลิปก็คือถ่ายตลอดเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีแบบว่าถ้าเกิดถ่ายนานแล้วเราก็จะกดปิดแล้วถ่ายใหม่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นไฟล์คลิปมันจะใหญ่ อันนี้เราก็นั่งรอตลอดนะคะ สังเกตว่าไม่ได้มีการตักจานปูผัดผงกะหรี่นะคะ ที่ทำมาผิดเนี่ยต่อเลยนะคะ ก็นั่งรอเรื่อยๆเลยนะคะ สุกัสก็กินเนี่ยต้มข่ากับยำแหนมนะคะสองอย่างตักกินต้มข่ายำแหนมจริงๆอะมันสักพักเลยนะคะ มันค่อนข้างนานเลยนะคะ ก็นั่งรอกันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ EP 1นะคะ มาแล้ว หลังจากน้องเขามานะคะ ก็ได้มีการคุยกันว่าจะทำยังไงดีเนาะน้องเขาก็ได้ให้ข้อเสนอว่ามารอบหน้าเจ้าของร้านน่ะจะให้ offer เป็นปูนิ่มหนึ่งจานนะคะเซญ่าก็เลยอ่ะตกลงนะคะ อันนี้คือใครถ้าไม่ได้ดูก็ให้ไปดู EP 1นะคะ จะเป็นอยู่ที่
ผัดผงกะหรี่ไง
ผมว่าครอบครัวน่าจะเข้าใจผิดที่ผมเขียนเพราะผมเขียนแค่ปูผัดผงกะหรี่
อ๋อ
ก็เลยอาจจะเข้าใจแต่ถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวเจ้าของร้านเหมือนให้
งั้นก็ผิดที่เราสิงั้นน่ะ
ฟรีได้ ถ้ามารอบหน้า
หรอ แล้วทำยังไง
เพราะว่าอันนี้มันแบบ
แล้วทำยังไงแล้วเขาจะจำพี่ได้หรอถ้าพี่มาอีกอ่ะ
ผมจำได้ ถ้าพี่มาเสาร์อาทิตย์ก็จำได้
อ๋อ
โหนะไม่รู้จะได้มาไม่ได้อยู่แถวนี้ไงคะ มาอีกเมื่อไหร่
เอายังไงดีอ่ะ ก็ไม่เป็นไรงั้นเขียนเป็นกระดาษมาให้พี่ก็ได้ว่าถ้ารอบหน้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ได้
ค่ะ
ให้ทางแคชเชียร์เขาเขียนไว้อะค่ะ แล้วก็ออกมาพี่จะได้เผื่อมารอบหน้าถ้าไม่เจอน้องพี่จะได้เอาใบนั้นนะให้เขา
อืมเพราะว่าในเมนูมันก็มีแค่ปูนิ่ม
เนาะ
ตัวน้องเขาเขียนแค่ปูไง
ไม่เป็นไร
ใช่ผมเขียนปูไป
ก็ต้องไปคุยกันเองในครัวเขาสื่อสารกันผิด
ครัวน่าจะเข้าใจผิด ขอโทษด้วย
เนาะยังไงก็ให้เขาออกมาให้พี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่เผื่อพี่มารอบหน้า
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก จริงๆพอน้องเขาแจ้งมาอย่างนี้นะคะ เราก็โอเคจบเรื่องที่ตรงนี้ จริง ๆ เรื่องมันควรจะจบตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ก็คือการ offer ให้รอบหน้า ซึ่งจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้หรือจะไปหรือเปล่า เราก็ยังไม่แน่ใจด้วยนะคะ อันนี้เซญ่าก็กินต่อ ถ้ามองดูก็จะรู้ว่าเราก็ตักกินต่อ เพราะว่าเราเหมือนได้ข้อสรุปกันแล้วว่าโอเค เป็นการ offer รอบหน้านะคะ รอบนี้เซญ่าก็จ่ายจานนี้ไป เพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกว่าเราจ่ายจานนี้ไปนั่นแหละจบก็ตัดปัญหากินต่อ ในขณะที่เรากินต่อนะคะ ก็ได้มีเหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นอีก น้องเขาก็ได้เดินมาบอกว่า
ถ้ามารอบหน้าน้องสั่งปูนิ่มใหม่ ไม่ใช่ให้ฟรี
อ้าว แล้วพี่ต้องรับผิดชอบเหรอ มันไม่ได้ คือน้องเขาก็เดินมาบอกนะคะ ว่าเขาลงไปข้างล่างแล้ว แล้วก็ขึ้นมาคือเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าไม่ได้ให้กินฟรีให้สั่งปูนิ่มรอบหน้า ซึ่งตรงเนี้ยย่าไม่แน่ใจว่าเป็นการเข้าใจผิดกันกับน้องเขาหรือเจ้าของกับเจ้าของหรือว่าน้องเขาตัดสินใจเองอันเนี้ยเราไม่รู้เลยนะคะ แต่ตัวเราอะเข้าใจตามที่น้องเขาได้แจ้งมาเนาะเพราะเราก็คิดว่าเราคุยกับน้องเขาก็คือจบแล้วแหละ จริง ๆ มันต้องจบตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อันเนี้ยคือเหตุการณ์เนี้ยจะอยู่ที่ EP 2นะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปเก่าก็จะน่าจะจำได้นะคะ เราก็เลยบอกว่าขอคุยกับผู้จัดการหรือเจ้าของก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่งรอไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็ไม่ได้มีการกินต่อเลยนะคะ พอน้องเขาเข้ามาช็อตปุ๊บก็คือหยุดกินเลย ข้าวในจานเนี่ยคือ1จานแบ่งกันกิน2คนนะคะ เพราะว่าปกติเวลาจะกินอย่างนี้ ถ้ากินหมดก็จะสั่งเพิ่ม จริง ๆกำลังจะสั่งข้าวเพิ่มแล้วด้วยซ้ำอีกคนก็มาค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ คือตอนแรกสั่งปูนิ่มผัดผงกะหรี่ไป
ครับ
แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะเขาก็ทวนออเดอร์
ครับ
ก็เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่
เข้าใจ
แต่น้องอ่ะจดเป็นปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่
อ่าฮะ
ซึ่งเราอ่ะไม่รู้
ครับ
แล้วพอมาเสิร์ฟปุ๊บตอนแรกมันก็เต็มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราก็คิดว่าไอตัวปูนิ่มอ่ะมันน่าจะ
โดนไอ
ผสมอยู่ในนี้แหละ เราก็ตักกินตักกินเสร็จปุ๊บ
แล้วอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอเค
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วถ้าไม่อร่อยก็คงไม่มาใช่ไหมคะ
นะ โอเค แค่ผิดวัตถุประสงค์เล็กน้อย
ไม่ก็ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าใจอยากมากินปูนิ่มไม่ได้อยากมากินเนื้อปู
อ่า แล้วอยากให้ผมทำยังไง
คือตอนแรกเราก็เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ของ EP 3 EP สุดท้ายที่คนดูเยอะที่สุดนะคะ แล้วบางคนอาจจะไม่ได้ดู EP 1 EP 2 ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ตามคลิปนี้เลยนะคะ ก็คุยกันกับอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้จัดการหรือเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็คุยกันก็หาข้อสรุปกันจนได้ข้อสรุปตาม EP 3 เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินก็เท่ากับว่า พอตั้งแต่รู้ว่าเป็นไม่ใช่ปูนิ่มปุ๊บก็ ตามนี้เลยค่ะ ตามคลิปนี้เลย ส่วนใครที่บอกว่าเซญ่าไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะคะ ลองดูนะ มีช้อนกลางทุกจานนะคะ ลองย้อนดูได้เลยนะคะ หลังจากนี้ก็เช็คบิลนะคะ กลับบ้านนะคะ จบสุดท้ายนะคะ ก็ขอต้องขอบคุณนะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปทั้งหมดแล้วเข้าใจนะคะ ขอบคุณจากใจมากเลยค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ